สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เซ็ต ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้าจุดสี่สี่ นะครับ บวกมา สามจุดหกหก นะครับผม ก็ต้องบอกว่า ในส่วนของเซตเองเนี่ยก็ทำท่าที่จะ เริ่มดีไหมเพื่อนๆ ลองมองว่ามันจะจ่อเบรกไหม แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาอีกสักหน่อยนึงนะ ถึงจะมา วัด ต้านแรกนะครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ถ้ามีการผ่านขึ้นไปได้ก็ถือว่าสวยครับ และสามารถที่จะวัดแพทเทิร์น เอ บี ซี ขึ้นไปต่อได้ อาจจะทำในส่วน เขาเรียกว่า แนวต้านนะครับที่บริเวณนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ ประมาณสัก ยี่สิบ จุดเนาะจากตรงนี้มานะครับ ก็ลุ้นครับว่าเซ็ต จะมีการยืน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ หรือไม่นะฮะ ทีนี้จะมีหุ้น บาง บางบริษัทนะครับที่ มองว่ามีการเจาะเบรกอยู่ใน ขณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไล่ไปทีละตัวเนาะ ก็คืออย่างนี้ฮะ ก็เป็นในเรื่องของหุ้นเด่นแล้วกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องไป เขาเรียกว่าทำการบ้านต่อนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเปิดไล่ไปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มาดูในกลุ่มขนส่งนะครับ ก็จะมี เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที เนี่ยทำท่าทำทรงเนี่ย จะมีการ ทะลุ ทะลุเบรกหรือไม่นะครับ ต้องรอติดตามวันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามีการทะลุขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถที่จะวัดเป้าได้เนาะ ก็วัดเป้าที่บริเวณนี้ได้ทำเป็นแพทเทิร์น เอ บี ซี นะครับ ถ้า ทะลุไปได้ยืนเหนือ ประมาณ เจ็ดสิบ บาทแล้วกันนะครับ ก็จะขึ้นไปอยู่ที่ เดี๋ยวนะ มันจะประมาณ หกสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ก็ถ้าทะลุไปได้และยืนนะ ก็จะมีต้านอีกทีหนึ่งที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ จุด เจ็ดหก นะครับ แล้วก็จะมีต้านอีกทีหนึ่งก็คือเป้าของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุด ศูนย์เจ็ด นะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องมองว่ามีในเรื่องของ High Season นะ เพื่อนๆ เรื่องของการขนส่งทางอากาศยานนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะครับ ที่จะเดินทางกันค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนในกลุ่ม Packaging นะครับ ก็ มองถึงตัว เอส ซี จี พี นะครับ อ่า เอส ซี จี พี นะครับ แนวโน้มถ้าเป็น อ่า ตัว Day นะครับ ก็มองว่ามันมีการยกของราคาแล้วล่ะนะฮะ มีการยกขึ้นของราคา แต่ว่าเทรนหลักถ้าเพื่อนๆจะถือยาวหรืออะไรเงี้ย ต้อง ต้องดูมัน ต้องดูอะไรด้วย แต่ว่าแนว อ่า หลักก็ยังลงนะ แต่ว่าก็สามารถที่จะทำกำไรได้ในประมาณ วีค สอง วีค อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีต้านในบริเวณนี้นะครับ ผมมองบริเวณ สี่สิบ เลยอ่ะ ก็ถ้า ถ้าทะลุ ทะลุได้และยืนบริเวณนี้นะครับ ไม่ ไม่ต่ำกว่า สามสิบเจ็ด นะ ก็สามารถที่จะใช้วิธีการ วัด เอ บี ซี แต่ว่ามันเป็นคลื่นย่อยนะเพื่อนๆ วัดแบบนี้นะครับ ก็เป้าแรกก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเก้า บาทนะครับ ถ้ายืนได้นะ ก็ขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ บริเวณนี้ครับผม ส่วน กลุ่มสื่อสารนะครับ ก็มองแผน B แผน B เนี่ยนะครับ ถ้ามองแบบนี้อาจจะรอเวลาสักหน่อยนึงนะครับ และทำการเทรดหน้าเทรดแบบ Channel Trade นะครับ พอลงมาย่อนะครับ อาจจะหลุดนิดหน่อยนะครับ และมีการเข้าซื้อได้และไปขายบริเวณที่ แปดบาท สี่สิบ ตังค์ ส่วนกลุ่มธนาคารนะครับ KBank ก็ยังแข็งแกร่งนะเพื่อนๆ ดูจากทรงกราฟนะครับ ก็เป็นไซด์เวย์นะ แต่ว่าโซนราคาค่อนข้างที่จะ ถ้าเป็นตอนนี้มัน Channel Trade อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยกรอบราคาเนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพล หมายความว่ามีการขึ้นไปนะครับ แล้วไม่ ไม่สามารถยืนได้มันก็จะร่วงนะ ขึ้นไปไม่สามารถยืนได้ก็จะร่วง ร่วงลงมาและกลับมาได้ก็จะขึ้นต่อนะครับ ร่วงลงมาและกลับมาได้ก็จะขึ้นต่อ รอบนี้มันจะเป็นรอบขึ้น และถ้ามันยืนได้นะ ถ้ามันยืนได้นะเพื่อนๆมีสิทธิ์จะไป แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็เหมือนกับบริเวณนี้ครับ ที่มันเคยทำมาสองรอบ จุดที่มันตัดกันหลายๆอันเนี่ยนะครับ มันจะเป็นจุดที่วัดต้านและรับที่แข็งแรง หมายความว่าถ้าสมมุติว่าจุดตัดเนี่ยมันตัดเส้นเนี่ยนะครับ มันมากระทบแล้วก็โอ้โห ไม่ผ่านสักที ไม่ผ่านสักที แสดงว่าต้านนั้นนะแข็งแรง แต่เมื่อไหร่ไปยืนได้ มันจะกลายเป็นรับทันทีนะ เพื่อนๆ หมายความว่าถ้าสมมุติว่า อ่า มัน มันขึ้นมาทะลุถูกไหม และมันลงนะครับ ทีเนี้ยแสดงว่าต้านเนี่ยมันแข็งแรง เพราะว่าเวลามันขึ้นเมื่อไหร่มันมีคนตบลงตลอดเลย ถ้าใช้ทฤษฎีในส่วนของ Channel Trade ปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ละว่าโซนราคาเนี่ยมันจะเข้าประมาณไหน อย่างเช่นเราคิดจากบริเวณ อ่า บริเวณนี้นะครับ เรามองว่าจากจุดต้นไปถึงจุดปลายมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงไหน ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ นะครับ เราก็ วัดแบบนี้ได้ อ่า ถ้าอยู่ในบริเวณที่จริงผม ผมจะมองกลางเลยอะ ผมจะมองแบบนี้แหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนี่ถึงนี่ ถ้า ถ้ามันมา แถวบริเวณนี้ นะครับ แล้วมันยืนได้มันก็จะขึ้นต่อ เราก็สามารถซื้อบริเวณโซนล่างได้ โซนบนเน้น ไว้ขาย แต่เมื่อไหร่มันยืนได้ก็ต้องเข้านะ หมายความว่า เอ่อ มันทะลุมาแล้ว แล้วมัน มันยืนนะครับ มันยืนแบบนี้ แล้วทะลุทำไฮใหม่ด้วยนะ มีการยกโลแล้วทำไฮใหม่ด้วย ก็ ก็ต้องเข้านะ เพื่อนๆ มันจะ Channel Trade ก็จะถูก ตั้ง ตั้งแต่วันนี้ นะครับ จนถึงวันนี้ถ้ามันทะลุในส่วนของ อ่า ต้านของ Channel Trade ไปได้แล้วเนี่ย แล้วมันยืนนะ แล้วมันทำไฮเรื่อยๆนะ แสดงว่า Channel Trade อันนั้นนะใช้ไม่ได้แล้วนะ ทฤษฎีนี้ก็ต้องเปลี่ยน ถูกไหม อ่า มันก็ต้อง ปรับไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆ มันไม่มีทฤษฎีตายตัวนะครับ ที่ จะเทรดแบบ Channel Trade ตลอดนะครับ เทรดแบบขาลงขาขึ้นตลอด อันนั้นมัน ก็จะลำบากนิดนึงนะ เพื่อนๆ หน้าเทรดเราก็ต้อง เอ่อ มีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ส่วนในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ก็จะดู อ่า ตัวนี้นะครับ โอ้ ถ้าโซนนี้นะครับ อ่า อาจจะมองไกลหน่อยนะเพื่อนๆ ถ้ามองเป็นรายเดือนเนี่ย ตัวราคามัน มันไซด์เวย์มาค่อนข้างเยอะ ก็ใครที่สามารถเก็บ อ่า เดี๋ยวผมขอดูในส่วนของ ดูงบพื้นฐานด้วยเนาะ เพื่อที่จะ อ๋อ ก็ ก็เป็น เป็นหุ้นที่มีการเติบโตต่อเนื่องนะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของสินทรัพย์ก็มีการเพิ่มขึ้น หนี้สินก็ทรงตัวเนาะอยู่ที่ห้าสิบ อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ แล้วก็ ในส่วนของทุนก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับ ดี อี นี่หนึ่งเท่านะครับ อ่า ถือว่ามากไหมก็ พอสม เอ่อ พอสมควรนะ หมายความว่าก็ ก็ปานกลางนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าในส่วนของธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีหนึ่งรอบสัญญานะครับ สอง เป็นเรื่องของนโยบายค่าไฟต่างๆ และ มันจะต้องลงทุนอยู่ตลอดเลย ผมดูทรงนะ อันเนี้ยมันจะต้องลงทุนตลอด แต่ว่าเรื่องของกำไรเขาก็ทำบวกมาทุกไตรมาสนะครับ แล้วก็ทุกปี ปีนี้รู้สึกว่าจะได้เยอะหน่อยก็คือในส่วนของ อ่า กำไรนะครับ แค่ สาม ไตรมาสเขาได้ พันสองร้อย แล้วอะ แต่อื่นๆเนี่ย ครั้งก่อนเนี่ยเขาได้อยู่ประมาณไม่เกินพันอะ ถือว่าในเรื่องของการบริหารจัดการน่าจะดี แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ต้องไปอ่านงบอีกทีนึงนะครับ อ่า ส่วนการเงิน ที่เป็น non bank นะครับ ก็มาดูในส่วนของ อ่า เงินติดล้อนะครับ เงินติดล้อ คิว สาม นี่ได้ โอ้ ได้ หนึ่งพัน เลยนะเพื่อนๆ ก็ณตอนนี้ก็สุทธิอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู กราฟ อ่า เงินติดล้อ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะ นี่ต้องมายืนบนนี่ นะ แต่ว่าก็ต้อง ต้องติดตามครับเพื่อนๆ ถ้าเขาทำทรงอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกอะครับ มีการ อ่า เส้นกดราคาประมาณนี้ใช่ไหมครับ กระโดดเส้นกดราคาเนี่ยมันจะทำทรงไป ไปค่อนข้างไกลนะ ถ้ามีการวัดจากจุดข้างบนจนถึงล่างสุดเนี่ย มันมาเทสที่ เอ่อ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้ว จำเป็นต้องยืนให้ได้หรือปิดแกปนิดหน่อยนะ แล้วต้องทำ หมายความว่าอย่างนี้ การที่หุ้นมันขึ้นมาเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันมีการแรงซื้อเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ ไม่งั้นมันไม่เกิน ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าจะดีคือยืนตรงนี้ ไม่ต่ำกว่า อ่า ยี่สิบสองบาทสิบตังค์นะครับ แล้วทำ ทำทะลุไปเลย แต่มันก็จะมีอีกอันนึงคือมันมีเปิดแก็ปนิดนึงอะนะครับเพื่อน อ่า ก็ ลงมาประมาณนี้นะครับ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม และมีการ ทะลุไปอาจจะย่อขาหนึ่งนะ เพื่อ เพื่อพักเนาะ แล้วก็อาจจะขึ้น แล้วก็แต่ว่าต้องทำลายในส่วนของ ไฮไฮ ได้นะครับ เป็นการยกโลขึ้นไปต่ออย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ ก็สวยเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ อ่า มาดูกลุ่มพลังงานอีก อีกกลุ่มหนึ่งอะนะครับ ก็คือ อี เอ นะครับ อี เอ ก็ ก็จ่อเบรกนะ อี เอ เนี่ยทำ ทำการจ่อเบรก แล้วก็ ตอนนี้มันขึ้นไปแล้ว มันจะต้องทำ buy on dip อีก อีกขาหนึ่ง อาจจะย่อมาแต่ไม่ อย่าต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด นะ สี่สิบเจ็ด สามสิบ ตังค์นะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องทำไฮใหม่แบบนี้ ทรงแบบนี้สวยเลย แต่ถ้าหลุดเรียบร้อยนะเพื่อนๆ จบ คืออาจจะเป็นขาลงต่อ อี เอ เนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับ เน็ก กันนะครับ ซึ่ง ก็กราฟทรงเดียวกันเลย แต่ถ้ามีการวัดคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะวัด แพทเทิร์น ที่เราเคยสอนเพื่อนๆไว้นะครับ ยังไงก็ ยังไงก็ตามจะมีต้านอีกอันนึงอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทนะครับ ของ Next Point นะครับ สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ ตังค์นะครับ และถ้ายืนได้นะครับ ไปวัดกันอีกที สิบสอง นะ สิบสอง หกสิบ ตังค์นะครับ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีเบื้องต้นครับ แล้วก็เป็นภาพรวมที่ เป็นหุ้นเด่นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นข้อมูลจาก หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ที่มีการวิเคราะห์ไว้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใต้ description นะครับ วันนี้ก็น่าจะ เพียงพอนะครับ เพื่อนๆกับการเทรดหุ้นน่าสนใจเนาะ ก็มีหุ้นทั้งจ่อเบรกนะครับ จะทำ buy on dip channel trade นะครับ ก็ประมาณ สาม รูปแบบนี้นะครับ หากใคร สนใจนะครับ ที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถศึกษาได้ที่ เว็บ eFinance ไทย รวมถึง ทันหุ้นนะครับ ก็ศึกษาได้ คือทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เพื่อนๆที่ยกตัวอย่างหุ้นนะครับ เป็น ไอเดียนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปทำการบ้านต่อได้ แต่ว่า ต้องบอกอย่างนี้ครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ทุกการตัดสินใจของเพื่อนๆ นั่นหมายถึงว่าเงินเพื่อนๆลงทุน นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับ ที่ จะมาวิเคราะห์เล่าให้ฟังแค่นั้นนะครับ ไม่ได้การันตีนะเพื่อนๆว่า มันจะได้ สมมุติว่า ผมวิเคราะห์วันเนี้ยมีบางคนซื้อตามนะ แต่ผมจะบอกให้เลยว่ามันเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งนะ ที่ เป็นเหตุผลในการตัดสินใจ แต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเวลาเราลงทุนในหุ้นนะครับ มันต้องเลือกถูกตัว ถูกเวลา ราคาเหมาะสม แล้วก็เรื่องของ เอ็ม เอ็ม นะครับ การบริหารจัดการเงินนี่ต้อง ต้องมีไม้ต่อสำรอง แล้วก็มีจุดออกที่คมนะครับ ที่ชัดเจนด้วยนะครับ มันมีเหตุผลหลายประการนะครับ ที่เวลาที่เราหุ้น เราเล่นหุ้นเนี่ย หรือลงทุนในหุ้นเนี่ย จะได้กำไร ไม่ได้กำไร มันอยู่หลายองค์ประกอบนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาไปครับเพื่อนๆ วันนี้เราอ่านกราฟได้ เราตามตัวนี้ ดูเรื่องของธุรกิจนะครับ พื้นฐานทางการเงินของธุรกิจนี้ พยายามเข้าใจธุรกิจว่ามันเป็นซีซั่นไหม อย่างเช่น บริษัท ที่เป็นโรงแรมนะครับ เป็น เขาเรียกว่า ขนส่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองศึกษาดูครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ครับ สามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ